สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมีจะมาแนะนำนะคะ วิธีการเก็บแบบค่าพลังฮีโร่นะคะ ให้เราติดแบบเม็ดส้มเม็ดอะไรอย่างนี้แบบระดับประเทศประมาณนี้ สมมติว่าเราจะดูสมรภูมินะคะ อันนี้คือ เป็นแบบสมรภูมิของแต่ละจังหวัดเนาะทุกคนก็จะเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเขียวนะ เม็ดอันนี้ มีภาคเหนือมีประเทศไทย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวิธีเก็บ แต่ละเม็ดเนี่ยเราจะทำกันยังไงให้แบบค่าพลังเนี่ยนะคะ ตอนนี้ค่าพลังเรามี 3,826 ก็คือว่าจะทำยังไงให้มันแบบ ค่าพลังมันขึ้นทีละเยอะๆแล้ว ก็คือวิธีที่1นะคะ ให้เรามากดแรงอย่างเช่นเรากดแรงใช่ปะ ถ้าเรากดแรงเดี๋ยวค่าพลังมันก็จะขึ้นเองนะ แล้วแบบแต่เราต้องชนะนะ ถ้าเราแพ้ค่าพลังมันก็จะลด แล้วมีอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะมาแนะนำก็จะเป็น Challenge of Warrior จะเป็นแบบ ให้มันจะเปิดเล่นตอน1ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ทุกวันแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี้ยมันจะเปิดนานหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะแบบแรงไม่ตกนะ จะแบบดาวไม่ตกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็คือมาบอกกันให้ฟังนะคะ อันนี้คือแรงไม่ตกแค่จะเป็นสะสมแบบเนี่ย อันนี้จะเป็นเรามี 1,208 อันนี้ก็เป็น 2,000 กว่าละ ระดับ1ประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่อย่างเช่นขออนุญาตส่องนะ เช็คข้อมูลนี่ก็คือ Butterfly อันดับ1ประเทศไทยคือเราก็เอาฮีโร่ตัวที่เราจะปั้นนั่นแหละนะคะ มาเล่นโหมดนี้สำหรับใครที่ไม่อยากเล่นแรงแบบเก็บดาวหัวร้อนอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ในช่วงแต่ละซีซั่นจะเปิดหลังจากโหมดจัดอันดับ ผู้เล่นต้องเป็นคะแนนต้องคะแนนถึงนะคะ ถึงจะเล่นได้คะแนนแบบคะแนนพฤติกรรมเต็ม100ในโหมด Challenge of Warrior ผู้เล่นจะต้องจับคู่คนเดียวเท่านั้นและขณะเล่น ชื่อของผู้เล่นทั้งหมดจะไม่ถูกเปิดเผยจนกว่าจะจบเกมก็คืออันนี้เป็นสายโซโล่นะคะ อันนี้เล่นคนเดียวโซโล่เฉยๆนะ อันนี้ถ้ากดแรงแบบอะไรเงี้ยก็ จะเป็นแบบ กดแบบทีมหรือกดแบบ2คน3คนได้มันก็มีสิทธิ์ชนะมากกว่าไง แต่นี้มันสายโซโล่ไงแล้วดาวอะไรไม่ตกก็มาเล่นกันนะคะ แต่เสาร์อาทิตย์เนี้ยจะเปิดนานหน่อย จะเปิดนาน จะเปิดนานเขาบอกมานะนี่ และในที่สุดซีซั่นและถึงจะได้รับของรางวัลพิเศษ ก็จะได้รับของรางวัลนะคะ ถ้าแบบแต้มถึงก็รอดูว่าเกมเขาจะแจกอะไร อันนี้ซีซั่นนี้ก็เหลืออีกจบเดือนมกรานี้ทุกคนเหลืออีกประมาณ26 26 27 วัน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาแนะนำว่าเก็บค่าพลังยังไงไม่ให้แรงตกนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะสำหรับใครที่รู้แล้วก็รู้ไปนะคะ <laughs> ก็ฟังอีกรอบฟังเราที่ไปอีกรอบ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะหากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็กดไลค์ถึง 20 ไลค์นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละบ๊ายบาย